Z T V.
BYD ประเทศไทยและกลุ่มเรเว่เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนชมความยิ่งใหญ่ของเรือขนส่ง BYD ZHENGZHOU เรือลำดับที่ เจ็ด ของ BYD ซึ่งมาเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี โดยในครั้งนี้ได้ขน BYD Sealion เซเว่น จำนวน สามร้อย คันมาที่ไทย BYD ZHENGZHOU มีความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ความกว้าง สามสิบแปด เมตร สามารถบรรทุกรถยนต์ได้รวม เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย คัน ขับเคลื่อนด้วยระบบเชื้อเพลิงคู่ แอล เอ็น จี เป็นเรือบรรทุกรถแบบ Roll on Roll off สามารถลำเลียงรถแบบขับเข้าออกได้เลย ประหยัดเวลาและประหยัดต้นทุน ไม่ต้องมีตู้คอนเทนเนอร์ ไม่ต้องใช้รถสไลด์ และอีกเพียงครึ่งเดือนเท่านั้น เรือลำนี้จะทำการส่งออกรถยนต์ BYD ที่ผลิตขึ้นจากโรงงานในประเทศไทยไปยังตลาดอาเซียนและตลาดยุโรป นับเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของ BYD และกลุ่มธุรกิจเรเว่ที่พร้อมเป็นส่วนสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานสะอาดไปพร้อมกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยไม่ได้มีผลแค่ในประเทศไทย แต่ยังไปถึงระดับโลกค่ะ